สวัสดีน้องๆชาว GTAV และชาว fivem ทั้งหลายด้วยนะครับผม ก็ในวันนี้ Moment Game ได้ชวนผมไปป่วนที่ 4king Monster แล้วมาดูกันว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้จะฮาแค่ไหน สำหรับใครที่เพิ่งมาดูช่องผมนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
อันนี้อะไร
เนี่ยมึงเห็นไหมดำเต็มเลย
สีดำสีดำ
โอ้โห
เออเดี๋ยวไอ้ซิก้าเรารอให้มันบวกเสร็จก่อนเว้ยแล้วเราก็พาใครสักคนขึ้นมา พี่ไปต่อไปต่อไปต่อ เราหลอกล่อสีดำเว้ย
เราบวกกันเสร็จก่อน
เราเอาผู้เล่นใหม่ไอ้เหี้ยพวกแฟชั่นไม่ต้องเอาขึ้นมานะมันเล่นนานแล้วไอ้พวกเนี้ยเอาแบบผู้เล่นที่แบบไม้กำกำอาวุธกำกำ
กำอ่ะ
เออไม่มีเพื่อนเนี่ยแบบดูมันนี่ไงสีดำสีดำสีดำปากฉลามกำกำไงเหี้ย
เออดีดีดี
นี่ไม่เบสเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เบสเนี่ย
ไม่เบสเนี่ยไม่เบสเนี่ย
เดี๋ยวเรามันตายเป็นสวยโอ้ยบอกพี่ขึ้นมาก่อนบอกมันดิ
เออ
เอาดิเอาดิ
พี่ไม่ไหวหรอกพี่ออกมาก่อน
เนี่ยมึงเห็นไอ้เท้านี่ป่ะไอ้เนี่ย
ไอ้โซโล
ไอ้ตัวใสตัวใสอ่ะเดี๋ยวมึงบอกขึ้นมาขึ้นมาบอกขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อน
ผมขึ้นไม่ได้ผม cooldown อยู่
มันขึ้นรถได้น้อง
ไม่ได้
กด F
เออ
เออมึงบอกไป
ไปก่อนไอ้เหี้ยตัวมึงใส่เร็ว
ตัวมึงใส่มึงอยู่น้ำเหี้ยอะไรล่ะ
ค่อยมาเล่นเดี๋ยว
เออไปรีข้างนอกก่อนไปรีข้างนอก
เออไม่เอา
ไอ้เหี้ยเร็ว
ไปรีข้างนอก
มาเดี๋ยวกลับมาพร้อมกันพวกกูมี
ตัวใส่ตรงนี้ไม่ได้น้องขึ้นมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ยได้รู้มากเลยสัตว์
รู้เยอะได้สัตว์
รู้อะไรมันจะรอเว้ย
เออมันจะรอเล่นไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันขึ้นปุ๊บกูน่าจะล็อกเนาะไอ้เหี้ย
เออ
เร็วขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยน่าจะโดนหัวร้อน
ขึ้นไปอ่ะ
reset ไงเดี๋ยวพี่ไปช่วยข้างนอกอ่ะเอาไหม
อะไรนะ
นี่
เอาโอ้โห
สวยพี่
ใบนะเฮ้ยมาชุบบนรถอ่ะ
อะไร
มันด่าไอ้เหี้ยนู่น
อุ้ม
เมื่อไหร่มันจะ cooldown เสร็จ
เออมึงก็ขึ้นมากินก่อนดิน้อง
อะไรนะพี่
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนมัน reset เนี่ยมึงตัวใสเนี่ย
ผมก็รอตรงนี้ไง
มึงชนะ
มันไม่ได้มันไม่ได้
อุ้ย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 
เดี๋ยวมึงโดนใบนะเว้ยตัวใส่แล้วไม่ถอดช็อปอ่ะมึงโดนใบนะ
ผมถอดไม่ได้มันกดถอดไม่ได้
ก็ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวมึงจะโดนใบเขาจะแจ้งใบ
ได้น้อง
เอาเฮียนี่
เดี๋ยวกูว่าไอ้แดงร้องเดี๋ยวสีแดงร้อง
มึงขึ้นมาก่อนไงคุณบอกมึงขึ้นมาก่อนไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ย
ล็อกเลยเหี้ย
เดี๋ยวแม่งสีแดง
เอากูล็อกแล้ว
เดี๋ยวแม่งสีแดงแม่งจะแจ้งมึงอยู่ละไอ้สัตว์
ช่างแม่ง
เอ้ยเกินไปอิงไม่เสียดายเหรอวะ
นี่ไงมาแล้ว
เย็ด
มึงดูตายแล้วมึงดู
นี่ไงเย็ดวันนี้กูจะเกิดวันนี้กูจะเกิด
วันนี้กูจะเกิด ต้องดัน
เดี๋ยวเรารอมันเล่นเสร็จก็ได้เพื่อนรอมันแบบเล่นเสร็จแล้วตอนแบบไปอ่ะ
รอตอนแบบรีไฟไปไฟ
มึงจำมันได้นะมันหัวเทาใช่ปะ
น้ำเงิน
ไอ้เหี้ยเหมือนเราเอารถมาให้คนมาชุบข้างเรา ดูดิ
น้ำเงินกลืนจัดเลยเพื่อน
น่าจะมีคนรำคาญรถเราบ้างอะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอบคุณพี่
เป็นไงพี่เป็นไง รถพวกผมดีป่ะ
ดีพี่
มันอยู่ในแผน
เฮ้ยกูไอคนนี้ก็ได้อยู่ไอคนนี้ได้
อยู่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอมาเล่นไอรอมันจนจบก่อนไอ้เหี้ยข้างบนน้ำเงินเต็มเลย
สวยน้องระวังหลัง
โอ้โหโคตรโกงเหี้ย ไปไกลๆได้ไหม
บอกแล้ว
ไอ้เหี้ยหมดกรอบผมหมดไปเลยครับบนไปเลย
เฮ้ยไอ้นั้นมันบอก
อ้าวไอ้เหี้ยอีโมเพื่อนอีก
กูว่าอีโมมัน
วันนี้กูจะเกิด เฮ้ยมีใครหลุดพ่อวะ
ผมบอกขึ้นมาโอ้โหไม่ทันว่ะ
ได้เล่นหลุดพ่อได้เล่น
เย็ด
เด็กด่ากันวะ
ใต้ตีนผมเนี่ยหลุดพ่อไอ้เหี้ย
เด็กด่ากันวะ
พ่อมึงอ่ะ
เด็กด่าเด็กไอ้เหี้ย
หลุดพ่อนะครับอย่างเงี้ย
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
อารมณ์
เอามาเลยเอามาเลย เอามาเลยเอามาเลย
เอาไอ้เหี้ยมันจะโดนแจ้งไปแล้วไอ้ตัวนั้นนะไอ้เหี้ย
บอกว่าไอ้ช่างแม่ง
ควบคุมอารมณ์ยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เย้
เฮ้ยสีดำมาว่ะ
สวย
เอ้ยถ้าเดี๋ยวมันตื่นขึ้นมานะมึงบอกว่าขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมึงจะโดนใบขึ้นมาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
มึงรีบขึ้นมานะ บอกมันขึ้น
เหมือนเราเป็นอะไรนะ
พี่มานี่ก่อน
ทำไมครับ
เย้เย้เย้
เฮ้ยมาคุยกัน
เคลียร์ว่ะเคลียร์บ่ะเคลียร์ใบว่ะ
เคลียร์ใจว่ะ
แล้วพี่เป็นไรเนี่ยพี่ตามผมมาไหม
มึงจะโดนใบเนี่ยมึงด่าเขาอ่ะ
ช่างแม่ง ขอโทษไงขอโทษไง
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ไม่เอา
ออกจากพื้นที่ออกจากพื้นที่
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ยอมไปกับเราไอ้สัส
มันเป็นเด็กแล้วมันดื้อไงมึงเข้าใจป่ะแบบหัวแข็งอ่ะไอ้เหี้ย
มันดื้อ
ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ดื้อจัดอ่ะ
เลยจะไปขอโทษเขา
เอาตายอีกละ
โอ้ยเอ้ย ไปเล่นตัวนั้นมันหายไปไหนอ่ะ
นู่นนู่นอยู่นู่นแล้ว
ไหนวะ
ไฟวงใหญ่ไฟวงใหญ่
ไหนไม่ใช่มันหลุดออกกำแพงเปล่า
เอ้ยมันบูดไม้ใส่กันวะ
เฮ้ยมันหลุดออกกำแพงเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะ
เมื่อกี้กูเห็นมันชุบนอกกำแพงอ่ะ
มันตกแมปเปล่า
มันหายไปไหนวะ
โดนแบนแล้วมั้ง
มันโดนแบนแล้วมั้งไอ้เหี้ย
มันหายไปไหนหรือว่ามันยังไม่ได้ชุบเหรอ ล็อกไอ้ตัวนั้นด้วย
มันเร็วไปมันต้องรอหน้า
ไอ้เหี้ยนั่นออกมาแล้วไอ้เหี้ยนั่นอยู่นู่นไอ้เหี้ยอยู่นู่น
นี่
เอาดิ
ที่พาวอ่ะ
ที่พาวเนี่ยมึงบอกมันขึ้นมาดิ
ไป ไป ขึ้นมา
เออ
ไปรีดีกว่า
ไปเอ็มขึ้นมา
ผมไปลุมระยำแน่เลย
ไปบวกดิน้องรออะไร
จะพามึงไปทำไมอะไรเฮียรีบมากูโดนด่าเห็นไหม
อ้าวขึ้นไม่ได้
ยังไง
ตัวมันหายใส่ยังวะ
ยัง
เราต้องรอตัวมันหายใส่ก่อนนะ
เออ
มันหายใส่แล้วนี่หว่าใช่ปะ
ยังไม่ได้
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอเค
ติดโอ้ยเฮีย
เอาเด็กมาแกล้งไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อน
โรงเรียนผมไม่อยู่นี่
ยิงมัน
มึงบอกว่าไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อไปต่อวอมาวอมามึงเข้าวอมันเนี่ย
ไม่ผมไม่มีวอ
เฮ้ยพวกมึงเดี๋ยวกูจะจอดพุ่มแล้วมึงเปลี่ยนชุดเลยนะ
เออ
พุ่มไหนวะ
พุ่มหน้าเนี่ยพุ่มข้างบน
เนี่ยพุ่มมีอะไรมึงเปลี่ยนชุดกันหมดเลยนะเพื่อน
เออ
ใส่เลย
กูใส่แล้วเพื่อน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ข่าวทั้งคัน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูพร้อมกูดิสเลยอ่ะไอ้เหี้ยกู
เอ้ยอย่าหนี story ดิน้อง
กูดิสอ่ะ
อย่าหนี story ครับห้ามหนี story เดี๋ยวโดนใบอีกนะ
มึงยิงมัน
แล้วเราโดนใบนะ
เฮ้ยมัน
ชีวิตนี้มันไม่ดีว่ะ
เอ้ยกูยิงไม่ได้มึงยิงมันหน่อย
ยิงอย่างเดียวนะยิงอย่างเดียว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 
ยิงมันมันยิงมันมันยิงมันเออ
เฮ้ยแม่นจังวะพี่
เออมึงยิงมันดิเฮีย
โอ้ยมันปืนอะไรวะพี่มันแรงจัง
โลกกลมสังคมมันเหลี่ยม
พี่จะรุมยิงผมอย่างนี้ผมก็ตาย
อะไรให้ยาไปแล้วปั๊มยาไปดิเออ
ปืนอะไรวะแรงอย่างเลย
ลุกมาทำไมมึง
โอ้มึงไม่ร้องเหรอ
ตายจะตายจะตาย
มึงก็ปั๊มยาดิกูชุบให้โอ้โอ้
ขี้สงสัยเหรอขี้สงสัยเหรอ
ไปไหนแล้วเพื่อน
มันไหลตกตกเขา
ลงดอยไอ้ลงกูเนี่ย
มันบอกไม้กูคงไม่ได้ชี้แล้ววันนี้
โอ๊ย
ไอ้
เอาชิบหายละ
ไอ้เหี้ย
กูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้ว
กูอยากเล่นเกมนี้แล้วเอ้ยจริงๆมันเหี้ยมันเปลี่ยนเป็นปากหลามแล้วเพื่อน
เฮ้ย
จะโดนมันขาดมือ
อย่าบอกนะคนเดียวเก็บบทไอ้เหี้ย
แกมัน
เฮ้ยมันล่อหลอกว่ะ
น่ารักอยู่นะไอ้เหี้ย
เออ
เด็กมันล่อหลอก
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดช่วยกันด้วย
แกมันจะโดนอีโมเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิโอ้ย
อีโมเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
ค้างไว้แบบขี้ขวาขี้ขวาขี้ขวา
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ ยิงดิเหี้ยมันอีโมกู
มึงยิงจนตายดิ
เออดิสัตว์
โคตรบูบี้เลยว่ะ
ทรมาน
ยาหมด ยาหมด
ลุมยิงลุมยิงลุมยิง
ยิง
ยาหมด
ตายแล้วไหนอ่ะ
เลยเหรอพี่
มันก็ชอบนะไอ้เหี้ย
ชอบใจเฉยเลย
เอาเลยตามไปกูปล่อยตายเลย
มันกลัวหลุดเว้ยไอ้เหี้ยมันหลุดมาเยอะแล้ว
ใช่วันนี้มันจะแจ้งใบไว้แล้วเนี่ย อันนี้ไงวิธีแบบ
พี่ขอยา
พ้นใบอะเราแบบ
มีขอยากูด้วยนะไอ้สัตว์
เราลงโทษมันไง ตอนนี้เรามาลงโทษมันเว้ย
เออ
มึงจะเอายาเหรอมึงโดนเย็ดต่อสุดหนอนนะมึง
ไอพี่ที่กูไปทำอะไรพี่ปะเนี่ย ผมไปฆ่าครอบครัวพี่มา
กูไม่มึงตายหรอกไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยมันตกได้เว้ย
ชุบมึงชุบมึงชุบชุบมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยกูไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยพี่ แบบนี้นี่ผมไม่ชอบเลยเว้ย
มันหายไปไหนเนี่ย
นี่ไงกูยิงอยู่เนี่ย
มันบ่นอยู่เนี่ย ผมไม่ชอบเลยพี่
ไอ้น้องมึงร้องเพลงเปล่าร้องเพลงเป็นเปล่า
มึงร้องเพลงดิร้องเพลงสักเพลงเดี๋ยวกูปล่อยมึง
เออร้องเพลงไหม
ร้องเพลงอะไรอ่ะเอาเพลงอะไรอ่ะร้องเพลงอะไรเป็นบ้าง
ไม่เป็น
โอ้งั้นก็อยู่อย่างเงี้ย
เออมึงก็อยู่อย่างเงี้ยมึง
เธอเด้งเด้งเด้ง
อยู่เด้งเฉยเลยวะแต่อันนี้น้องมึงเลือกมึงดู YouTube ช่องไหนมาวะเนี่ยเฮีย
ฟ้องที่นี่
มึงฟ้องใครจะฟ้องใคร
พี่บอยผมดี
มึงร้องเพลงก่อนดิ ร้องเพลงให้กูฟังก่อนเพลงนึง โอ้ไม่ได้ลุกไอ้เหี้ยตัวนี้ เป็นกูเครียดอ่ะเออมันตายแล้วยังวะ
ยังช็อตอยู่
เอาจนตายเลยแล้วกัน
ยาเอ็ดกล่อง ยาเหลือ11กล่องพี่
มึงร้องเพลงดิร้องเพลงกูปล่อยมึงเลยร้องเพลงดิ
เพลงอะไรวะ
นี่มาแล้ว
นอนคิดว่ะ
มีเปล่าเพลงอ่ะมีเปล่า
ไม่มีผมไม่รู้ผมร้องเพลงไม่เป็น
มึงต้องร้องเป็นอะไรวันเนี้ยถ้ามึงร้องไม่เป็นมึงก็โดนอยู่อย่างเงี้ย มึงต้องร้องเป็นแล้ววันเนี้ยวันแรกที่มึงจะร้องเพลงเป็น
เชิญเลย
เชิญเลย
เร็ว
มึงปออะไรเนี่ยมึงปออะไร
นี่อยู่ปออะไรน้อง
ไม่ผมบอกอะผมต้องบอก เฮ้ยตัวกูชาไปทั้งตัวเลย
ไอ้เหี้ยนี่จี้
เราเอาเรื่อยๆเพื่อนเอาเรื่อยๆเลย
ไอ้เหี้ยนี่จี้ว่ะจนกว่ามึงจะร้องเพลงอ่ะเดี๋ยวมึงกูอยู่พวกกูอย่างเงี้ย
เอาพี่ก็ยิงให้ผมตาย
เออมึงก็อยู่กูอย่างเงี้ย
มันปั๊มยาวอ่ะมันไม่ใช่ปั๊มใช่ปะ
มึงคิดดูว่าระหว่างปืนสามกระบอกกับยามึงอะไรจะหมดก่อน
ตายแล้วปะวะไอ้เหี้ยทำไมนิ่งแล้ว
ตายแล้วตาย
มันตาย
อะไรอะ
ตายแล้ว
ตายดิ
ร้อนอ่ะกูร้อนจริงนะเว้ยกูโดนอย่างเงี้ยกูออกเกมเลยอะ
กูไม่เล่นแม่งไร
กูไม่อยู่ตั้งแต่มึงพากูออกมาละ
เร็วร้องเพลงหน่อยน้องถ้ามึงร้องกูให้50,000
ไม่เอา
อีโมยเว้ยเสียงมันเหมือนแบบหมด
เสียงมันอ่อยแล้วเพื่อนมันอ่อยแล้วเพื่อนมันอ่อยแล้วเสียงมันอ่อยแล้วเพื่อน
อ่อยแล้ว
ไม่เล่นกูเล่นมีดเนี่ยมึงชนะกูให้ได้ดิ
ไม่เอาไม่เล่น
เอ้ยเดี๋ยวกูเล่นกับมันเองเพื่อน
เอ้ยทีละตัวดิ
ทีละตัวดี
มึงจะเล่นมีดอะไรหรอเล่นปากฉลามกับมันก็ได้
เกมถอยเลยเฮ้ยเหลี่ยมนะ
อย่าขอพันยาก่อนพันยาหมดอ่ะ
เอายังมึงเอายัง
ไปดิมึงไปเอาไอ้ตัวจุกดิมึงไปเอาไอ้ตัวจุกดิมึงเวอร์ไปลากปั๊มยาหรือมึงคายทิ้งไอ้สัตว์
มันมีแค่นี้เองเหลือสอง
เหลือสองที่อะไรกูให้มึง30มึงเหลี่ยมมึงเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอไปมึงอยู่เนี่ยกูไปละเจอกันขึ้นรถ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันวิ่งมาจะขึ้นรถเว้ย
เออ
เหลี่ยมแน่มึงเหลี่ยมแน่
เดินจับเองนะไอ้เหี้ยเหี้ยอีโวโคตรเท่เลยไอ้สัตว์
เท่จัดอะโคตรแรง
มายัง
มาแล้วมึงอยู่ไหนอะ
มึงบอกลาเสื้อผ้าโรงพยาบาลวัดลงไปขวา
กูอยู่หน้าโรงพยาบาลเพื่อนเออหลัง
เฮ้ยเอ็ด
ขายเตี๋ยวไอ้เหี้ย
มันนั่งได้กี่คนวะซ้อนไม่ได้
มึงขี่หลังบนหลังคาได้ปะบนหลังคา
ขึ้นรถก็ไม่ได้
ไม่ได้
มันเป็นมอไซค์เว้ยคันเนี้ย
มึงต้องขี่หลังเพื่อน
งั้นก็ต้องอุ้มกันว่ะมันอุ้มไม่คนเดียวว่ะดิ
เออเอาดิกูขับอีโวไป
เอาเลยไหมเราใส่ชุดเราเลยไหม
เออใส่ช็อปเราเลยไหม
ไปไอ้เหี้ยใครเราไปขายก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนอื่นดีกว่าเพื่อนไปมึงตามกูมานะ
เออก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก๋วยเตี๋ยวร้อนๆไปขายก๋วยเตี๋ยวกัน
ไปเอ็มโรงเรียนไหนวะมึงตามกูมานะ
เออตามอยู่
ไปขายก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ยเราบวกเลยไหมเราไปขายก๋วยเตี๋ยวแม่งเสิร์ฟหน้าแม่ง
เออ
ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเสิร์ฟให้มันเลยไหม
เอาก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟละไอ้สัสมึงเอาเปล่าน้ำซุป
ไว้เหี้ยคนละลงที่ดีกว่ากูเอาก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟแม่ง
มึงเอาเปล่าน้ำซุปถามมัน
เดี๋ยวเราเข้าไปหาเราเจอโรงเรียนอื่นเราหาเรื่องแบบมึงเอาเปล่าน้ำซุป
เหี้ยเดี๋ยวกูก๋วยเตี๋ยวฟาดไอ้สัส
เราก็ติดอะไรกัน
นะโอเคป่ะ
เออ
เราไปทุกใส่ช็อปสักคนไอ้เหี้ยมันมีแต่
มึงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งดีน่าเป็นไร
ก๋วยเตี๋ยวไหมครับก๋วยเตี๋ยวไหมครับก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยวสดหวานหอมเจ้าเก่า
ก๋วยเตี๋ยวร้อน
มาได้เอาน้ำมาได้ผสมครับ
อันนั้นน้ำมะพร้าวเปล่าวะไอ้เหี้ย
ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก๋วยเตี๋ยวร้อน
ก็ใส่ช็อปไปตบกับเขาดิ
มีเส้นอะไรบ้าง
เส้นเล็กเส้นใหญ่
ไม่มีครับ
ก็ไม่ต้องแดกครับมึงกลับเลย
มีหมาล่าเปล่า
มีแต่ไม้พี่เอาหรือเปล่า
เอามาดิ
ไม้พี่เอาเปล่า
น้องเด็กก๋วยเตี๋ยวเปล่า
เด็กก๋วยเตี๋ยวแดกน้ำซุปน้อง
เฮ้ยสีดำมาแล้วมันเปลี่ยนช็อปมาแล้วมันเปลี่ยนช็อปมาแล้ว
แดกก็แดก
เอาพี่เอาน้ำซุปไปกินอยากโดนลูกชิ้นใช่เปล่า
เราเอาก๋วยเตี๋ยว
พี่ไม่อยากโดนลูกชิ้นหรอ
เอาก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟแม่งเลยไอ้เหี้ย
โป๊ะ
นี่มึงจะเอาน้ำซุปหรือเส้นใส
ช่วยกูสิ
พวกมึงต้องไหวเว้ยพวกมึงต้องไหวเว้ย
มึงมานี่มึงจะเอาน้ำซุปเปล่าน้องก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นกลางเส้นอะไร
จะเอารถก๋วยเตี๋ยวกูไปดีครับกูลงเล่นนะมึงคิดว่าไงวะ
อุ้ยเอฟโดนโม
เอาปืนยิง
ไปเลย
อย่า
เอากระสุนเปล่ากระสุนเปล่า
อย่านะ
รถก๋วยเตี๋ยวกูไม่ใช่รถก๋วยเตี๋ยว
เอาก๋วยเตี๋ยวเปล่า
ไม่ได้สวนกูไม่แต่นิดเดียวนะครับ
ตีนอ่ะได้ปะ
เย้เนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้
ใส่กอเทพเพื่อน
กูโดนเพื่อนกูโดนกูตาย
อะไรครับ
โอ้ยโอ้ย
ปากหลาม
โอ้ย
อายนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยกอที่กบเพื่อน
เอ็มกูอยู่หลังเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูล้มไม่พักเลยเหี้ย
สวยเอ็ม
นี่ไง
สวยเอ็ม
เอาดิ
สวยเอาก๋วยเตี๋ยวเราพี่ก๋วยเตี๋ยวอาเปล่า
โอ้ยเหี้ย
จะกินก๋วยเตี๋ยวอาเปล่า
ไปไปไป
โดนอีโมเพื่อนช่วยกู
ไหนไหน
พี่กาชุบ
ชุบกูชุบกูชุบกูชุบ
เอาเหี้ย
อันนี้ได้ใส่
กูชุบไปแล้วเอ็มกูชุบไปแล้ว
โอเค
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้สัสกูได้ใส่กูใส่กูได้เอามาช่อง
คนละตัว
โอ้ยเหี้ยมึงชุบกูเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
เออ
ฮะ
เออเออ
แตกไอ้เหี้ยหัวไม่แตก
เออ
หัวไม่แตก
เออ
หัวไม่แตก
ไอ้สัตว์กูเดินอยู่อีโมหลังไอ้เหี้ย
หัวไม่แตกเหี้ยไม้เก๊สัส
ควักปืนไม่ออก
อ๋อไอ้เหี้ยกูโดนที่ผายเลยใครยิง
กูเอาไม้เก๊ใช่ไหมกูไม่แตกสักตัว
ไม้ปลอม
ไม้คงแฝกปะไหล
ไอ้เหี้ยมันลงก๋วยเตี๋ยวเราไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยมันตีใครอ่ะ
กู พี่ใจเย็นดิโหผมมาขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย แม่ฝากขายก๋วยเตี๋ยว
ลงมาลงมา
ไอ้เหี้ยกูไม่น่า
พี่ใจเย็นโอ้โหผมมาขายก๋วยเตี๋ยวให้แม่แม่ฝากขาย อุ้ยละ
เรียบร้อย
หัวกินมาว่าตีหัวไม่ตาย
ร้อยเหี้ยเลยแหละกูตีหัวแป๊ะแป๊ะแป๊ะไม่แตกสักตัวเลยเหี้ย
เข้าไปหาปืน
ไอ้เหี้ยแม่งแบบไม้กูตีหัวไม่แตกเลยเอามาบับแล้วมาบับเราแล้วเพื่อน
ไม้โคตรเปราะเลยสัตว์
เหี้ยไม้ขมแฝกเหี้ยอะไรเนี่ย